กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญเกจิคณาจารย์ต่างๆ มาแบ่งปัน กันนะครับ พี่ๆนะ หาก ถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมสนใจเช่าวัตถุมงคลปล่อยวัตถุมงคลนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับ สามารถส่งรูปได้นะครับ พี่นะส่งรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สนใจรายการใดสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พี่นะสนใจ รายการใดสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมวันนี้มีเหรียญเกจิคณาจารย์นะครับ มีมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการนะพี่นะเลือกดูเลือกชมกันแล้วกันนะครับ อืมนะครับผม หน้าพระก็ประมาณนี้นะพี่นะหน้าพระก็ประมาณนี้นะครับ สนใจ รายการใดนะพี่นะสนใจรายการใดติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะพี่นะรายการที่หนึ่ง นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับ พี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเหรียญลูกไข่นะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับ รุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ พี่สวยๆเลย อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหนาๆเลยพี่ดูดิ นะครับหนาๆเลยนะพี่นะเหรียญหนาๆเลยนะครับ พี่ นี่ลองดูนะพี่นะลองดูลองชมกันเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะ รายการที่สองนะครับรายการที่สองนะครับ พี่เป็นเหรียญพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อทองแดงนะพี่นะ อ่าเนื้อทองแดงนะครับนี่ดูหน่อย นะครับเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งด้านหลังจะเป็นยัน แปดทิศนะพี่นะเขาเรียกยันแปดทิศหรือเปล่านะลองดูนะครับผมนี่ เนื้อทองแดงนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะ อ่ารายการที่สามนะครับรายการที่สามเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับผมเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่ด้านหลังก็เป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ พระอาจารย์ทิมนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆเลย นะครับพี่สวยๆนะครับนี่ด้านหน้าจะเป็น รูปลักษณะนี้นะพี่นะเหรียญเขาเรียกเหรียญหัวโตนะพี่นะอีกเหรียญอีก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 ชื่อหนึ่งนะพี่นะอ่าเขาเรียกเหรียญหัวโตนะครับผม รายการที่สามนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผม รายการที่สี่นะครับรายการที่สี่นะพี่เหรียญกงจักรนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง นะครับพี่เนื้อทองแดง นี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ เนื้อทองแดงสวยๆนี่พี่ดูดิ อ่านะครับสวยๆนะพี่นะสวยๆนี่ ลองชมกันดูนะลองชมกันดูนะครับ เนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะครับเหรียญกลมนะครับ รุ่นแรกนะครับ พระอาจารย์ชอบ ถาสโล นะครับเนี่ยใช่ไหม ถ้าพูดผิดกราบขอประทานอภัยนะพี่นะสองสี่หนึ่งสี่นะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับสวยๆเลยพี่นี่ดูดิ นะครับเลี่ยมพร้อมนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญเนื้ออัลปาก้านะพี่นะรุ่นแรกนะครับพระอาจารย์ชอบ นี่ดูนะ วังสะพุงจังหวัดเลยนะพี่นะอ่านะครับเนื้ออัลปาก้านะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาท นะครับผมรายการที่หก นะครับพี่รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญเสมาพัดเอ้ยเป็นเหรียญ อ่าพระยศนะครับเหรียญพระยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่นะเหรียญพระยศนะครับด้านหลังพระยศนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะสองห้า หนึ่งแปด นี่นะครับเหรียญ ปีนะครับนี่สวยๆนะพี่นะพระดีปีลึกนะครับนี่ หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะครับนี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะครับเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับพระ หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพี่นะนี่นะครับที่ระลึกปฏิบัติ สังขรนะพี่นะวัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีนะครับสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะสองห้าหนึ่งแปดนะครับเหรียญสวยเลยพี่ อ่านี่เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับนี่ จตุรพิธพรชัย นะครับผมสวยๆนะพี่นะเอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับขอเก้าร้อยบาทนะครับผม รายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนะพี่นะ เหรียญลูกไข่นะครับพ่อท่านเขียวนะพี่นี่เหรียญ พ่อท่านเขียวนะครับ นี่นะพี่วัดหลงมนสองห้าหนึ่งสาม นะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะสวยๆนะครับสวยๆสภาพเขาสวยนะพี่นะก็เรียกสภาพเขาสวยนะครับเอาเจ็ดร้อยแล้วกันนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนี่จมูกก็ นี่ใช้ได้อยู่นะพี่นะเม็ดตาดู จมูกก็ใช้ได้อยู่นะอ่านะครับผมนี่ รายการที่แปดนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะ รายการที่ เก้านะพี่นะรายการที่เก้า นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับลูกไข่หลวงพ่อทองมาเนื้อทองแดงหนาๆเลยพี่นะครับหลวงพ่อทองมาถาวโล สองห้าหนึ่งแปดนะครับร้อยเอ็ดนะพี่นะ อ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญหน้าตรงครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อทองมานะพี่อ่านะครับ หลวงพ่อทองมานะพี่นะสองห้าหนึ่งแปดนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผม อ่าไปกันต่อเรื่อยๆนะครับพี่นะรายการที่เก้าไปแล้วนะพี่นะต่อมารายการที่สิบ นะครับรายการที่สิบนะพี่นะเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะพี่นะอ่าเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลพื้นเป็นผิวไฟเลยนะพี่น้ององค์นี้ นะครับพื้นเป็นผิวไฟนะพี่นะองค์นี้นะครับผมนี่ พบกันในยามเช้าๆนะพี่นะถูกใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะพี่นะปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะพี่สองห้าหนึ่งเก้านะครับสวยๆนะพี่ อ่าสวยๆนะครับนี่เนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดง นะครับผมเอาแปดเอ้ยเอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบ นะครับผม รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่เป็นเหรียญลูกไข่นะครับพระ มหาวิลาถาวโลนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ สองห้า สองหนึ่งนะพี่นะนี่เป็นเหรียญลูกไข่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับด้านหลังหลวงท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ นี่ นะครับผมเนื้อทองแดงนะพี่นะอ่าเนื้อทองแดงนะครับสองห้า สองหนึ่งนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะนี่ ที่ระลึก นะครับวัน ค่ายสิรินทานะพี่นะอ่านะครับเนี่ยเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะอ่ารายการที่สิบเอ็ดสวยๆนะพี่นะสวยๆรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองนะครับเป็น เหรียญนะครับพระพุทธวิถีนายกนะครับเพิ่ม ปุญญวสโลนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่เพิ่ม นะพี่นะเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วฉลองอายุเก้าสิบสอง พรรษาเจ็ดสิบนี่นะครับนี่เหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อทองแดง นะครับเดิมๆบ้านๆนะพี่นะเดิมๆบ้านๆนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะพี่อ่ารายการที่สิบสอง นะครับผมต่อไปรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามนะครับเป็น อ่า หลวงปู่ทวดบัวข้างนะครับผมนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเขาเรียกเหรียญบัวข้างนะครับเนื้อทองแดงนะพี่อ่านะครับนี่ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับนี่นี่วัดสแกนะพี่นะอ่าวัดสแกเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญบัวข้างนะครับวัดสแก อ่านี่สภาพดูพี่ สภาพนะพี่นะประมาณนี้นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะด้านล่างขั้นด้านข้างก็จะเป็นคาถาแบบคาถาหลวงปู่ทวดนะพี่นะอ่านี่นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมรายการที่ สิบ สิบสามนะพี่นะรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะครับปกแปดรอบนะครับหลวงปู่ทิม นะครับนี่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะไตรมาสนะครับ อ่านะครับปกหลวงปู่ทิมครบรอบนะพี่นะสวยๆเนื้อทองแดง นะครับแบ่งปันไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะห้าเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะพี่อ่าจะส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ นี่ขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับ สวยๆนะพี่นะปกมะขามเอ้ย นาคปกนะพี่นะหานาคปกครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับนี่นาคปก พูดผิดกับขอประทานอภัยด้วยนะพี่นะอ่านะครับผมรายการที่สิบสามนะสิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่ นะครับผมต่อมารายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงลมดำสวยมากนะครับเหรียญนี้ นะพี่นะดูดิ นะครับผมเนี่ย สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับนี่รุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายนะพี่นะแล้วก็จะมีตัวเลขสองหนึ่งเก้านะครับ สวยๆนะพี่นะสวยๆนะนะครับผมนี่ ชมดูนะพี่นะลองชมดูนะครับเหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทนะกันนะครับพี่นะสวยมากนะครับสวยคมมากนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ อ่าสวยคมมากนะครับผมนี่ขอเก้าร้อยบาทละกันนะครับผมรายการที่สิบห้านะ อ่านะครับผม รายการที่สิบหกนะครับไปกันต่อนะพี่นะรายการที่สิบหกนะครับนี่ ขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะพี่นะรายการที่สิบหก นะครับผมนี่รายการที่สิบหกนะพี่นะเป็นเสมาหลวงปู่ทิม นะครับเสมาครบรอบนะพี่นะหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับเนื้อทองแดงสวยๆ อ่านะครับนี่ ฉลองครบแปดรอบพระครู ภาวนาภิรัตน์พระอาจารย์ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเนื้อทองแดงสวยๆนะพี่นะ นี่ดูโค้ดด้วยพี่อ่านะครับดูโค้ดด้วยพี่ นะครับผมขอแปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้เสมาหลวงปู่ทิมนะขอแปดร้อยบาทนะครับผม อ่านะครับรายการที่สิบหกนะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะเป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่สวยกิ๊บ นะครับสวยกิ๊บนะพี่นะเหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับพี่นะขอเก้าร้อยบาทนะพี่นะจมูกเต็มๆนะครับนี่จมูกเด้งๆนะพี่อ่าจมูกเด้งๆเลยนะ ผิวเหรียญนี่สวยเลยนะพี่อ่าดูดิผิวเหรียญนี่สวยเลยนะอ่านะครับผม เก้าร้อยบาทนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเกจิเมืองนครปฐมนะพี่นะอ่านะครับหลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะครับเหรียญ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับเหรียญคล้ายๆอาร์มตำรวจนะพี่นะ อ่าเหรียญคล้ายๆอาร์มตำรวจนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็น ลักษณะนี้นะพี่นะปีสองห้าหนึ่งสองนะครับเนื้อทองแดง นะพี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะสวยๆ อ่านะครับผมนี่ดูดิ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมรายการที่สิบแปดนะ อ่าเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยๆนะพี่นะสวยๆเนี่ยดูดิ รายการที่สิบแปดนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับเหรียญกรมพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ อ่าเหรียญกรมพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับเหรียญนี้ เนื่องจากในโอกาสชนมายุครบร้อยปีนะพี่นะอ่าครบร้อยปีนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะแบ่งปันกันไปนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะ อ่านะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบ นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อคงนะครับธรรมโชโตนะพี่นะเขาเรียกรุ่นปาดตาลนะครับอ่ารุ่นปาดตาลนะครับวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ สมุทรสงครามนะครับนี่อ่า รุ่นปาดตาลนะครับสวยมากนะครับพี่นะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ดูดิ นะครับขอเก้าร้อยบาทนะพี่นะขอเก้าร้อยบาทนะครับเหรียญนี้นะพี่นะหน้ากากอย่างกับหน้ากากทองคำมาดูพี่ นะครับเป็นหน้ากากนะพี่นะเหมือนกันเลยนี่ดูดิ อ่านะครับนี่ได้มาบ้านเดียวกันนะพี่นะได้มาบ้านเดียวกันนะครับแต่นี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะดูดิ อ่ามีรอยจานด้วยนะครับเหรียญรู้จตุรพิษนะครับหลวงพ่อกวยอันนี้หลวงพ่อคงนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ลองดูนะพี่นะขอเก้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะ จมูกร้อยสวยเดิมเลยพี่อ่านะครับจมูกร้อยสวยเดิม นะครับผมต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญเสมาที่ระลึก ท่านพระครูวิบูลธรรมสารนะครับหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะพี่นะอ่าหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่ เสมาเนื้อทองแดงนะครับนี่ด้านหลังก็ เกาะพะงัน นะครับนี่อ่าลักษณะประมาณนี้นะพี่นะเป็นเหรียญสวยเดิม นะครับสวยเดิมคมมากนะพี่นะอ่าสวยเดิมคมมากนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมอ่านะครับผม ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบสองนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณนะครับนี่เหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับพี่ อ่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะครับนี่ดูเลย อ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับพี่นะเหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทละกันนะครับเก้าร้อยบาทนะพี่นะเนื้อทองแดงดูดิ นี่นะครับเนื้อทองแดงเก่าเลยนะพี่นะขอเก้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรุ่นแรกนะครับห่วงเชื่อม โบราณเลยพี่อ่ารายการที่ยี่สิบสอง เก้าร้อยบาท นะครับต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับมีเจ้าของเก่าเลี่ยมเลี่ยมทองไว้นะพี่นะแกะออกจากทองนะครับนี่ วัดยันสามนะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นคำว่าวัดโพไซทองนะครับนี่หลวงพ่อ สุข ธรรมะ ธรรมโชโต อ่านี่นะครับหลวงพ่อสุขธรรมโชโตนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่แกะออกจากทองนะพี่นะ สวยเดิมนะพี่อ่าเก่านะครับดูดิ เส้นสายคมนะพี่นะเส้นสายคมลึกสวยเลยพี่อ่านะครับเหรียญหลวงพ่อสุขธรรมโชโตนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะเหรียญนี้น้องขอเก้าร้อยบาทละกันนะครับจัดส่งฟรีนะครับพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะอ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่นะมีสองโค้ดนะครับ อ่ามีสองโค้ดสวยๆนะพี่นะเหรียญที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมานะพี่ปีสามหกเนื้อทองแดงเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้นะพี่นะรายการที่ยี่สิบสี่ นะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอ่าเจ็ดร้อยบาทแบ่งปันกันไป นะครับผมวันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะครับยี่สิบสี่รายการแล้วพี่เนาะก็ประมาณนี้นะครับหน้าพระก็สนใจรายการใดก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่นะสนใจรายการใดก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหน้าพระก็จะประมาณนี้นะวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ดโทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับผมยินดีรับเช่าพระให้เช่าพระเครื่องนะครับสนใจส่งรูปภาพผ่านทางช่องทางไลน์ได้นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ